ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม PES Mobile 2021 นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเปิด scout นักเตะทีมชาติไทยนะครับ นักเตะร่างเดอะฮัคเมืองไทยอะฮะ นั่นก็คือสิโรจน์ ฉัตรทองนั่นเองครับ นักเตะ BG ปทุมยูไนเต็ด สำหรับสิโรจน์ก็จะใช้เป็นอันนี้ครับ Goal Passer Poacher อะไร แล้วก็ อันต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ Thailand ครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น สักครู่นะครับ อันสุดท้าย นี่เป็นอันนี้ครับ Physical Contact นี่ครับ นี่ครับ 100% นี่ครับ สิโรจน์ ฉัตรทอง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาทวนอีกรอบนะฮะ สำหรับการ scout สิโรจน์ จะมี Physical Contact แล้วก็จะเป็น Thailand นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น Goal Passer อันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ